สี่เท้ารู้พลาด คนหลงฉลาดยังรู้พลั้ง เมื่อวานนี้วันที่ 1 มีนา 2566 ผมถูกแก๊งมิจฉาชีพ แฮ็กข้อมูล จากการเริ่มเกลี้ยกล่อมว่าผมจองตั๋วเครื่องบินไทย ไลออนแอร์ ไปไต้หวัน ก็เลยจะแถม บัตรฟรีบินภายในประเทศไทย ผมคงจะ มีความโลภ ก็เลย คุยกับเขาไป เขามีความสามารถในการคุย กล่อมเรามากนะครับ คุยไปคุยมาผมก็ค่อยๆกดลิงก์ใหม่ ซึ่งเขาไม่ได้พูดว่าเป็นลิงก์เพราะว่าเราก็ดูคลิปอันอื่นมาพอสมควรว่าอย่ากดลิงก์ แต่เขาให้เราไปกดไปที่ www.thailionair.com แล้วให้เรากดนั่นกดนี่ขณะเดียวกันก็ชวนเราคุยไปด้วย ผมขาดสติ กดไปตามเขาหมดแล้วในที่สุด ของที่สุดก็คือมือถือผมเนี่ยโดนแฮ็ก ออกไม่ได้เขาบล็อก แล้วก็ยึดมือถือเราไปเลย ขณะเดียวกันเขายังเปลี่ยนคนคุยจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิง แต่ตอนที่ผมรู้ตัวเนี่ยก็คือโดนไปแล้ว และเมื่อเราพูดคุยกับเขาเขาก็ยังเมตตา บอกเบอร์อายัดธนาคารให้กับเราด้วยนะครับก็เรียกว่า จากกันด้วยดี แต่เงินเราหายหมดแล้วนะครับเขาก็ เบิกเงินจากเราจากธนาคารไทย หลายๆแห่งนะครับโอนไปเข้าธนาคาร UOB ซึ่งวันนี้ผมจะต้องไป บอกตำรวจ แต่ผมมองเป็นแง่บวกนะครับในโลกนี้คนเราต้องมีพลาด นะผมก็อยากจะอัดเนี้ยคลิปนี้ใส่ YouTube ใส่ Facebook ใส่ TikTok เพื่อให้คนที่จะพลาดต่อไปเนี่ยได้รู้ว่า อย่าวางใจ อย่ามั่นใจว่าตัวเองฉลาดนะก็พลาดได้ แม้ว่าจะเสียเงินไปแล้วนะก็ ไม่เศร้าไม่หมองแต่มองบวกว่าเป็นเครื่องเตือนใจเรานะ ดีกว่าเรา บินไปแล้วเจออุบัติเหตุหรือขับรถไปแล้วเจออุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเลย อันบทเรียนครั้งนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับตัวเอง ลดความอหังการแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่น เพราะว่าเขาอ้างเว็บอะไรที่น่าเชื่อถืออ้างเหตุการณ์ที่เราจองตั๋วเครื่องบินในบริษัทนั้นแต่ที่จริงแล้ว เป็นของปลอมหมดเลยนะครับผมจะรีบโพสต์เพื่อให้คนอื่น แชร์ต่อแชร์ตามแล้วผมจะต้องไปแจ้ง ความทำอะไรตั้งหลายอย่าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครเห็นว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดี อย่าเผลออย่าพลาดตามผมอีกช่วยแชร์และแชร์ต่อไปด้วย ขอบคุณครับ หวังว่าจะช่วยคนได้อีก หลายแสนคน